เห็นยัง
แล้วพี่ไอ้มาเลย
ฉันเอาบอสไปเอาไอ้ของฝากก่อนตกยังตกยัง เปียกอยู่นู่น
น้ำลงไปหน่อยตัว ลงไหนขึ้นขึ้นขึ้นไม่ลง
น้ำขึ้น
ขึ้นไปก็ดีกว่า
เราไม่รู้ว่าแถวมัน
นี่เด้อ
อันนั้นไม่ตกบอกน้ำมันตกบอก
ขึ้นแล้ว
มันหน้าหนาวแล้วก็โดดโดดโดด
จะบอกอีพ่ออ้วนมันหาอีพ่อมา
มา ว่าโมโพดก่อน
ยังเบิด
ไหนหลับ
มาเลย
ไหนหลับ
ก็มาช่วยเขาหักข้าวโพดอย่างเงี้ย มากี่วันแล้วเนี่ย
เมื่อวานเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ อันนี้เต็มไอ้กระมังเลยจะเอาไปทางไหนกันเนี่ย
นู้นแล้ว
ต้องสอยต้องใส่ จากป่าข้าวโพดลุยน้ำออกไป
จ้านั่นเด็กคนใส
เห็นยัง
เดี๋ยวพี่ไอ้ขึ้นมากัน
เอาบามาให้ดูด้วยนะ ฉันเอาบอสไปเอาไอ้ของฝากก่อนตกยังตกยัง
ฝนตกอีกแล้ว
ก็นี่ก็ท่วมมาประมาณ2 วันแล้วครับ ก็ได้หักมาเมื่อวานหักมาก็ได้เกือบ1 รถ6 ล้อแล้ว ก็คาดว่า ต้องไปปอกเปลือกอีก เพื่อที่จะขายเป็นฝัก ถ้า ก็ต้องเป็นวันต่อไปถึงจะได้ขายได้ครับ ต้องรอหักให้หมดแปลงก่อน แปลงนี้ก็ประมาณ10 กว่าไร่ แล้วก็ต้องไปหาสถานที่ ที่ว่าต้องปอกเปลือก อีกทีหนึ่ง เพราะว่ามัน ฝักบางส่วนมันโดนน้ำ ครับผมก็คือความชื้นมันจะเยอะหน่อย ก็ต้องรอให้ความชื้นมันลดลงแล้วก็ถึงจะ นำไปขายได้ ครับผม
พี่คิดว่าจะได้ราคา กิโลกรัมละเท่าไหร่
ราคาน่าจะไม่ขาด7 บาท ถ้าความชื้นไม่สูง
อืม
ก็อยู่ตามระดับความชื้นเขาด้วยครับ
อืม นี่คิดว่าวันนี้น่าจะหักเสร็จไหม
วันนี้ก็ยังน่าจะไม่เสร็จครับไม่เสร็จเพราะว่า ระดับน้ำยังคงที่อยู่ ก็คือ เอาออกยากลำบาก ครับ
ต้องทยอยออกมา
ใช่